ไม่ได้ add มา
เนี่ยคนนี้ก็รวยเนี่ยผักบุ้งไฟแดงเนี่ย
เฮ้ยผักบุ้งฟ้า
เออ
อ๋อ
ผักบุ้งไฟ
หิวจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโอ้ย
โทษทีหิวข้าวโทษที
ผักบุ้งไฟแดงก็มาวะ
โทษทีเต้เรามันจนเขามันรวย
เอ้ย เออ ดูแค่ชุดแล้วก็รู้เลยว่าจนอ่ะไม่เราไม่มีปัญญาได้หัวคาบุกิเหมือนเขาหรอกใช่ไหมเพื่อน
เพราะเมื่อกี้มันทำไมเหรอ
เออเพื่อนเขาแบบคนเขารวยกว่า
ดูดิเพื่อน
ก็พี่เขาชวนคุย
เราชวนคุยเขาก็ไม่ค่อยคุยด้วยหรอก
เออ
ก็ตอบเป็นมารยาทอันนั้นอันนี้ก็กวนเล่นเล่นก็กวน
ไม่ คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนหยุดก่อนหยุดก่อนคือเราเพิ่งเข้ามาเว้ยคือเราเพิ่งเข้ามาเว้ยเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือเรื่องอะไรกัน
Thank you อีก ใจ ยาวแห่ง thank you
พี่ที่มีเขาอะถามอายุหนูใช่ปะแล้ว
ตอนนั้นเนี่ย
อ่า
หนูก็เลยกวนตีนพี่เขาเล่นๆก็ยังไม่ได้บอกอายุจริงๆอะ
นั่นน่ะเขาก็บอกว่าเรามีเขาว่าเรามันโง่
อ๋อ
เออ
ไม่เอาก็มันจุดเด่นๆเนาะ
นี่ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อน เออฟังฟังก่อนฟังก่อนฟังพี่ก่อนดิฟังฟังพี่ก่อนดิ
ไม่ เออใช่ไหมใช่ไหม อ่ะฟังครับฟัง
ฟังนะคนคนนั้นน่ะ เราถามชื่อเขาไม่ตอบพอแบบ
ภาษา
คนรวยมาถามมันเขาตอบเข้าใจไหม
อะไรถาม
อ๋อ
ชื่อหนูก็ตอบเถอะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
นั่นแหละเขาไม่บอกเออถ้ามายุไม่ได้เขาก็
เข้าใจว่าเขา
พอถามอายุหนูก็เลยแบบหยอกหยอกเล่นเฉยๆ
ได้
เขา
แต่แบบพอเข้าไปในฟรีสไตล์อ่ะเขาก็ถามแล้วจะให้ไปหยอกยังไงวะแบบมันก็พิมพ์ยาวไม่ได้ก็ตอบอายุจริงๆไปก็จบละ
ฟังภาษาใต้รู้เรื่องเดี๋ยววะ
นายคืออันที่จริงเว้ย กูไม่พูดละโอเคกูไม่พูดละ
ใครกินอะไรวะอร่อยวะ
เออใครเปิดเพลงวะใครเปิดเพลงวะเอาปิดเพลงตรงนู้นแล้วมาเราฟังเราร้องเพลงดีกว่าไป
อืม ได้ไปปิดดิเอ้ยร้องเพลงให้ฟังหน่อยนายเราอกหักขอเพลงอกหัก
เออมาโอ้
เงียบปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วนายเขาไฟแดงเราปิดแล้ว
ปิดได้ยัง โอเค
ไม่เป็นแดง
เอ้ยนายนายนาย
เธอฮัลโหลได้ยินแล้วป่ะ
ได้ยินครับ
เราขออะไรหน่อยได้ไหม
คออะไรอ่ะ
เธอมีเงินสัก200-300ไหม
มีอยู่15 บาทอ่ะพอได้ปะล่ะ
15 บาทก็เอาเออ15 บาทก็เอาเออเอาดีๆแล้วดีๆแล้วเธอดีๆแล้วดีๆแล้ว
คออะไรอ่ะ
เพิ่มเป็น250ได้ไหมมาเอาจริงนะเอาจริงนะเราขออะไรหน่อยได้ไหม
แหน่โอ้โหอันจริงละสามรอบละ
เราขออะไรได้ไหม
250 บาทเหรอ
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่ คุณ ว่าจะรักแค่ คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่ คุณ อยากจะมีแค่คุณ คนเดี
น่ารัก เป็นตุ่นอะมุดดินข้ามประเทศเลยเอ้ยพออะเอ้ยพอเอ้ย
พูดแบบเสียงเขินๆอ่ะ เฮ้ยเสียงโคตรเพราะอ่ะ
เขินอ่ะเอ้ยไม่ไหวเลยจบละ
อืมเสียงอย่างเพราะเลย
น่ารักเกิน
ว้ายเสียงบาดใจ
0793
ทุกวันแม่งเริ่มบ้าบออะ
เออ ใช่บ้าบ้าบอบ้าบอคอแตกอะ
อืมใช่พี่
เหมือนที่หัวทอด
ตั้งไอวอล แม่งตั้งไอวอลยังดีเลยอ่ะ
เออมันไอ้บอลมัน delay เนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ ดีดีเละมากเลย
พี่เนมปะ
ไอ้อะ
ใครวะ
พี่เนม เคยเล่นของไว้สิ
ไหน
เนม ANJTV ป่ะ
เออก็จะอันนั้นอะรู้จักใครอะเนมเนมอะไรเนี่ย
เออ เนมเนมไหนอ่ะ
เนมไหนวะ
เออ ผักบุ้งฟ้า อยาก
ไม่รู้อ่ะ
ใครวะ
เออ
เอ็ม
พี่ขี้พี่ขี้อยู่ปะน่ะ
อะไร เห็นในชื่อเห็นในชื่อใน TikTok เห็นผักบุ้งผักบุ้งนี่แหละ
อะไรนะ
ใช่ไหมใช่แหละหนูจำเสียงพี่ได้
ใช่อะไรล่ะ <laughs> ถามว่าใช่อะไรล่ะ
คนเนี้ยไม่ใช่พี่เนมถ้าเกิดพี่เนมก็ต้องเป็นเอ็มเอ็นเจ จานเนมเด็ก
ใช่
ไม่แกไม่ใช่คนละเนมนี่มันเนมที่แกสุ่มห้องร้องเพลงใน
ฮะ
TikTok อ่ะ
เนมไหนวะ
อ๋อ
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 เนมอ่ะ
พี่อ๋อพี่เนมอะเหรอ
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้รู้จักไหม
เรารู้จักเรารู้จัก
รู้จัก รู้จักรู้จักผมรู้จัก
เออเราก็รู้จัก
ใช่ไหมอ่ะ
ทำไมกูไม่รู้อยู่คนเดียวอะ
พี่เขา
เออ
ใช่ไหม
ใครล่ะ
<laughs>
<laughs> ใครล่ะ ถามใครล่ะ
กี้ กี้กี้
ฮะ
ตอนพี่เขาอยู่กับเราทำไมพี่เขาไม่พูดวะพอผักบุ้ง
ผักบุ้งฟ้า
พอพี่เขาชื่อผักบุ้งฟ้าเข้ามาเขาพูดใหญ่เลยทำไมตอนอยู่กับเราเขาไม่พูดวะ
ใช่หนูจำได้แกเปลี่ยนชื่อแกเปลี่ยนชื่อฟรีไฟ
เออไม่ใช่ผักบุ้งชี้ฟ้า เออเนาะ ใครวะ
เออ
อะไรเนี่ยเข้ามาอยู่ดีๆอะไรก็งงไปหมดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
พี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่แหละ
อะไรคือการเข้ามาแล้วแบบ
อะไรเนี่ย เออกูว่าพี่สาวกูว่ากูพี่สาวกูหลอนละ
อะไรอยู่ดีเข้ามาอะไรงงงงงงอะไรครับเนี่ย
กูงงเหมือนกัน
ถาม มันนะ
อะไรอยู่ดีเนม
หนูจำเสียงพี่เนมได้
นี่มันใส่อีอ๋อเนมร้องเพลง
อ๋อเนมร้องเพลง นี่วะ
<laughs>
อะไรวะ
ขำอะไรกันวะ ขำอะไรกันเนี่ยขำอะไรกันเนี่ย
โอ้กูไปไม่เป็นแล้ว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพี่กูว่าพี่กูอาการหนักอะ
ใช่แหละใช่เลย
ใช่อะไรใช่เลยอะไรอีกห่วย
ใช่ใช่
ใช่อะไรวะ
ไม่ใช่
ไอ้ไป
ไม่ใช่
ไอ้ไปกูว่าพวกกูสองคนอะงงกันใหญ่ไอ้สัตว์
อ่ะสรุปอะไรอ่ะสรุปสั้นๆตอนนี้คืออะไรอะไรใช่ไม่ใช่อะไร
อะไรไม่ เอออะไรใช่ใช่
เนี่ยตอนที่ดูคลิปอะแกจะชอบร้องเพลงอะไรนะขอสัญญาเหรอ
มันไม่ใช่มันคนละคนผมจำได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
จะแสดงอาการ ยังไงให้เธอได้รู้ว่าฉันหลงรักเธอ ได้โปรดใครก็ได้ ช่วยทีบอกให้เธอได้รู้ว่าผมรักคุณตั้งแต่แรกเจอ จะมีให้หลงให้ได้ยังไงช่างน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเพ้อเพ้อไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นมันคือความฝัน ลมลมแรงแรงเลื่อยไป
พี่สาวชอบพี่สาวถูกใจสิ่งนี้กูบอกเลยตอนนี้พี่ก็นั่งยิ้มแบบยิ้มปากฉีกเลยอะ
ไปไม่เปลี่ยนเลย
ทำไมไม่เป็นเลยเห็นก็บอกแล้วพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่ใช่พี่เนมไหมเออ
เอาแล้วใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่แหละจำเสียงพี่ได้แล้วพี่ลุงก็จำชื่อไปนะพี่เปลี่ยนชื่อ
ใช่เหรอ พี่เป็นชื่อ สวัสดีครับผมที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เนมนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจนี้ตึงตึง stream บนเพจนี้นะครับผมเดือนหน้านะครับฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยเด้อมี stream เล่นกับคนดูแล้วก็ลง rank นะครับเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆเด้อก็ได้ live stream ให้ดูบ่อยๆนะครับ